สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูจ๋าอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า แล้วใช่ไหมคะเอ๊ะเด็กๆ เราเรียนหน่วยอะไรกันคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราเรียนในหน่วยต้นไม้แสนรัก วันนี้คุณครูจ๋าจะมาให้ความรู้กับเด็กๆในเรื่อง ประโยชน์และโทษของต้นไม้นะคะ ก่อนที่เด็กๆจะได้ความรู้จากคุณครูจ๋านะคะ วันนี้คุณครูจ๋ามีคำคล้องจองประโยชน์ของต้นไม้มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปชมคำคล้องจองประโยชน์ของต้นไม้กันก่อนเลยจ้า ไปเลยค่ะ
คำคล้องจองประโยคของต้นไม้ พืชพรรณไม้ชวนชม โน่นดูร่มไม้ใหญ่ เขียวชอุ่มทั่วไปฉันสุขใจจริงๆ ปลูกต้นไม้นานาสัตว์ป่าได้พักพิง ข้างชะนีช้างลิง เสือกระทิงวิ่งกัน ถ้าต้นไม้หมดไป สัตว์น้อยใหญ่ตามเพลิน น้ำป่าไหลมาท่วมบ้านใครหนีไม่ทันก็ตาย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ฟังคำคล้องจองประโยชน์ของต้นไม้ไปแล้ว เอ๊ะในเนื้อหาของคำคล้องจอง เขาพูดถึงเกี่ยวกับอะไรบ้างคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะแน่นอนเลยเขาต้องพูดถึงเกี่ยวกับ ต้นไม้ใช่แล้วต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ให้ความร่มรื่น ร่มเงากับเราด้วยใช่ไหมคะ แล้วต้นไม้ยังให้ที่อยู่ที่พักพิงแก่สัตว์ป่าด้วยนี่คือประโยชน์ของต้นไม้ วันนี้คุณครูจ๋าก็มีภาพนี้มาให้เด็กๆดู เอ๊ะ เด็กๆลองสังเกตสิคะ เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ นี่คือภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์ เด็กๆลองสังเกตนะคะ ป่าที่อุดมสมบูรณ์จะเต็มไปด้วย ต้นไม้ต้นใหญ่เขียวขจีเต็มไปหมดเลยทั้งป่า เห็นไหมคะ ถ้าป่าอุดมสมบูรณ์ ประโยชน์ของป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เด็กๆ จะเป็นที่อยู่อาศัยให้แก่สัตว์ป่า มีอาหารให้สัตว์ป่ากิน หรือบางครั้งเรามนุษย์อย่างเรานะคะ ยังเข้าไปหาอาหารในป่าด้วยนะคะ ยังมีอาหารอีกเยอะแยะมากมายให้เราไว้ทำกินได้ด้วยนะคะลูกนี่คือประโยชน์ของป่าที่อุดมสมบูรณ์ แต่ไม่ใช่ว่าแค่ให้อาหารนะ ป่าที่อุดมสมบูรณ์ ให้อากาศที่สดชื่นกับเราด้วยนะคะ เด็กๆ และยังช่วยลดมลภาวะที่เป็นพิษให้กับเราด้วยนะคะ เราจะได้สูดอากาศที่ทำไมคะเด็กๆ สดชื่น เด็กๆทราบไหมคะว่าเราจะเจอป่าที่อุดมสมบูรณ์ได้ที่ไหนบ้างคะ ลองช่วยกันคิดสิคะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ทราบไหมคะอ่าถ้าเด็กๆไม่ทราบนะ คุณครูจ๋าจะบอกเด็กๆว่า ป่าที่อุดมสมบูรณ์ ถ้าเราจะเจอได้ที่ไหน ใครเคยไปเที่ยวน้ำตกบ้างคะ ที่น้ำตกนะที่เราจะไปเที่ยวนะ เวลาเราเดินเข้าไป นะคะสองข้างทางของทางเดินที่จะขึ้นไปน้ำตก จะเป็นป่าทั้งสองข้างทางเลย จะมีต้นไม้ต้นใหญ่เขียวขจีเต็มไปหมดเลยนะคะลูก นี่คือป่าที่สมบูรณ์ที่อุดมสมบูรณ์มากๆด้วยนะคะลูก ถ้าเราไปถึงที่เล่นน้ำตกนะคะ เราก็จะมีต้นไม้เขียวขจี เวลาเราสูดอากาศที่บริสุทธิ์ เราจะสดชื่นมากๆเลย และอากาศบริเวณนั้นก็จะเย็นด้วยนะคะลูกทำให้เราได้ผ่อนคลายจากอากาศร้อนๆด้วยนะคะ เด็กๆ เอ๊ะ เราเจอ เออเราเจอป่าที่สมบูรณ์ไปแล้วใช่ไหมคะลูก คุณครูจ๋าก็มีภาพอีกภาพหนึ่งภาพนี้เลยค่ะเด็กๆ มาฝากเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆลองสังเกตสิคะว่าป่าที่อุดมสมบูรณ์เมื่อกี้ภาพที่หนึ่ง กับป่าอันนี้มันแตกต่างกันไหมคะลูก มันแตกต่างกันมากๆเลย ป่าที่อุดมสมบูรณ์จะมีต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดเลยเขียวขจีไปไปทั้งป่าเลยใช่ไหมคะ แต่ภาพที่สองคือป่าไม่สมบูรณ์ใช่ไหมลูก มันทำไมคะลูก มันเหลือแต่ตอแสดงว่ามีคนใจร้าย มาตัดไม้ทำลายป่า เด็กๆเชื่อไหมคะว่าถ้าป่าเราโดนตัดไม้ทำลายป่านะ เราจะไม่มีอากาศที่สดชื่นหรืออากาศที่บริสุทธิ์ไว้สูดดมหรือหายใจนะลูกนะ สัตว์ป่าก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยและไม่มีอาหารกินด้วย สัตว์ป่าก็จะลำบากมากๆเลยนะคะลูก แล้วถ้าฤดูฝนมา ฝนตกหนักๆ เราจะเกิดอุทกภัยน้ำท่วมน้ำป่ามาด้วยนะคะ จะพารากไม้จะพาท่อนซุง จะพาตอไม้ที่โดนตัดมาทำลายบ้านของเราอีก บ้านก็จะพังน้ำก็จะท่วม เห็นไหมคะนี่คือโทษของต้นไม้ถ้า มีคนใจร้ายตัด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 แล้วไม่ปลูกทดแทน เราก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะเด็กๆ แต่ถ้าเราตัดแล้วเราปลูกทดแทน เราก็จะได้อากาศที่บริสุทธิ์และป่าสมบูรณ์กลับคืนมาเหมือนกันนะคะเด็กๆ แต่โทษของต้นไม้ก็ยังมีอีกนะ ยังมีใบหรือยางของต้นไม้ นะคะ ถ้าเราไปโดนมัน เราอาจจะเกิดอาการคัน หรือเกิดอาการแพ้ได้นะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆไปเที่ยวที่ไหนหรือไปเที่ยวป่า หรือไปเที่ยวที่น้ำตก เด็กๆเจอต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่อย่าไปเด็ดไปดึง นะคะลูกมันเกิดอันตรายได้อาจจะแพ้จะคันได้นะคะลูกเพราะฉะนั้นเราเดินเราชมธรรมชาติสวยงามของธรรมชาติ อย่างที่เขาเป็นนะคะลูก ห้ามไปทำร้ายเขานะคะ วันนี้คุณครูจ๋าไม่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของต้นไม้อย่างเดียวนะคะ คุณครูจ๋ายังมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆสองคำด้วยค่ะคำแรกเด็กๆไปฟังเลยนะคะคำนี้เลยค่ะ
Root.
ราก
Root.
ราก
คำที่สองคำนี้ค่ะเด็กๆ
Leaf.
ใบไม้
Leaf.
ใบไม้
เป็นยังไงคะ คุณครูจ๋ามีคำศัพท์มาฝากเด็กๆสองคำเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเรียนรู้คำศัพท์ไปสองคำแล้ว และเรียนรู้ประโยชน์และโทษของต้นไม้ไปแล้ว วันนี้คุณครูจ๋าก็มาให้ความรู้กับเด็กๆได้เพียงเท่านี้ เอ๊ะ สัปดาห์หน้าเด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยอะไร แล้วเจอคุณครูท่านไหนเด็กๆต้องรอติดตามชมด้วยนะคะ เด็กๆต้องรอชมคลิปคุณครูทุกคลิปทุกวันด้วยนะคะ เด็กๆจะได้รู้เรื่องว่าวันนี้คุณครูแต่ละท่านมาให้ความรู้อะไรกับเด็กๆนะคะลูก สำหรับวันนี้คุณครูจ๋าขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ